โดยรวมแล้วถือเป็นผลงานที่ดีจากเรา แฟนบอลในสนามยอดเยี่ยมมาก ช่วยดีมาก สิ่งสำคัญในวันนี้คือเราได้พิสูจน์ให้เห็นถึงบางอย่าง มันเต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย กับการคว้าแชมป์ยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ของเนเธอร์แลนด์ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่กับทีมชุดนี้ และกำลังพยายามสร้างความทรงจำของเราเอง นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของโคดี้กั๊กโป หลังเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่เอาชนะทีมชาติโรมาเนียไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเนเธอร์แลนด์ตกรอบ สี่ ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยน้ำมือของทีมชาติอังกฤษ แต่ไม่ว่าอย่างไรเนเธอร์แลนด์หรือดัตช์พวกเขาก็ยังคงมีความสำเร็จถึงขั้นที่เคยเป็นแชมป์ยูโรมาแล้ว ที่สำคัญในตอนนี้ฟอร์มพี่แกยังมาเลยครับสำหรับโคดี้กั๊กโป กระชากทีเป็นหลุดลัดทีเป็นตุง เล่นหน้าขวาได้อย่างยอดเยี่ยม ผมมองว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ น่าจะเป็นสนามประลองเสมือนสถานที่ชุบตัว รีดเค้นศักยภาพพิเศษที่ยังไม่ถูกเปิดเผยในซีซั่นก่อนนะครับ แม้ว่ากั๊กโปแกจะไม่สามารถสร้างความทรงจำของตัวเอง ด้วยการพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นแชมป์ยูโรได้ แต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าซีซั่นหน้าพรีเมียร์ลีกเปิดฉากฟอร์มพี่แกน่าจะสะเดามากขึ้นนะครับ เพราะแกได้รับความมั่นใจเต็มเปี่ยมจากศึกยูโรมาแล้ว ยิ่งอยู่ภายใต้การทำทีมของอันเนอร์สล็อตเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกัน พูดภาษาเดียวกัน มองตารู้ใจบันเทิงแน่นอนครับ